สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผม มื้อนี้ บ่าวหน่องจะพามาส่องเลขรถตาไข่ครับ มื้อนี้บ่าวหน่องได้รถมาสี่คันครับ รถที่จะเอามาถวายตาไข่เนาะ อันนี้เป็นของ พี เอฟ ซี นะครับ เพิ่นให้บ่าวหน่อง ซื้อมาถวายตาไข่ครับ งวดที่แล้ว เลขรถของตาไข่เขามาสองงวดแล้วก็คือ เก้าศูนย์ เก้าศูนย์กับแปดเก้านะครับเนาะแปดเก้าเก้าแปด เก้าศูนย์ศูนย์เก้า ก็พากันได้รับโชคกันไปหลายคนครับ แล้วก็มีคนถูก เลขนำรถตาไข่กันเพิ่นก็มีจิตศรัทธาอยากให้บ่าวหน่องซื้อรถมาถวายตาไข่ บัดนี้บ่าวหน่องไปหาเลาะซื้อมาแล้ว ได้มาสี่คันครับ ได้มาสี่คัน จะมีสามคันที่มีเลข แต่อีกคันหนึ่งบ่มีเลข เดี๋ยวบ่าวหน่องสิพามาส่อง อันนี้เบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับบ่าวหน่องบ่ได้ว่าเลขสิมาหรือบ่มา อันนี้ก็อย่าพึ่งแบบว่า จังใดล่ะ บัดสิว่าเลขบ่มา ก็สิมาโทษ มันบ่แม่นนะครับเด้อทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงแต่บ่าวหน่องเชื่อว่าตาไข่ มักรถอีหลีครับ มักรถอีหลี ยอมรับครับยอมรับว่าตาไข่มักรถอีหลี เดี๋ยวไปเบิ่งนำกัน ว่าเลขรถสามคันที่จะเอามาถวายตาไข่งวดวันที่สองพฤษภาคม สิเป็นตัวใด คลิปนี้ บ่ท่านได้ขอนะครับคลิปนี้ยังบ่ท่านได้ขอคลิปนี้พามาซอง ซองเลขรถซื่อๆ ถ้าจะเอาถ้าจะเอาซองเลขรถนำแล้วก็ ไอ้เลขธูปเลขปิงปองนำ มันจะหลายตัวเลขครับจะเฉพาะรถสามคันนี่ก็ตัวเลขก็หลายอยู่ ก็เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันครับว่ามื้อนี้ ตัวเลขสิเป็นตัวใดงวดวันที่สองพฤษภาคมหกเจ็ดครับผม นี่ครับเดี๋ยวบ่าวหน่องพามาส่องเลขรถนะครับเนาะนี่ครับงวดก้อนนี่ครับเลขรถคันนี้แหละครับผม เนี่ยเลขรถงวดกวดก้อนนี่แหละ งวดที่แล้วเห็นว่าครับ แปดเก้าเนาะ แปดเก้างวดก้อนหน้านี้ก็คือเก้าศูนย์ครับตรงๆเก้าศูนย์ มางวดนี้ครับนี่ครับสี่คัน สี่คันที่จะเอามาถวายตาไข่ รอบนี้แต่ว่าบ่าวหน่องยังบ่ทันถวายเนาะครับเนาะ จะพามาเบิ่งเลขก่อนเพื่อทุกคนจะได้ไปหาลอตเตอรี่ไว้นี่นะครับเนาะ รถสี่คันแต่ว่ามีเลขแค่ หนึ่งสองสาม คันมอเตอร์ไซค์บ่มีเลขครับ โอ้ของเลขเริ่มหลายแล้วครับ มาเอาคันแรกก่อนคันสีเหลือง นี่ครับ เก้าเจ็ด ห้าสาม นี่นะให้เบิ่งกวางๆก่อนนี่ครับเลขรถตะไคร่ คันแรกเนาะครับเนาะ เก้าเจ็ดห้าสามเลขงวดที่แล้วออกเจ็ดเก้า ก็บ่แน่เนาะเก้าห้าสามก็ออกมาแล้ว เหลือ เหลือห้า เหลือเจ็ดอาจสิเป็นเจ็ด เจ็ดห้าเก้าก็ได้ หรือสิเป็น สามเก้าเจ็ดสามเก้าห้าสามก็ได้ อีหยังกัน บ่แน่เลยนะครับเนาะเอาดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับบ่าวหน่องก็บ่ได้ ว่า มันจะมาจริงๆแต่บ่าวหน่องเชื่อว่าตาไข่ จะต้องให้เลข ขั้นใดขั้นหนึ่งล่ะหรือว่าจะให้มาทั้งสามตัวแล้วก็สองตัวบนสองตัวล่างอีหยังก็เกิดขึ้นได้เบิดนะครับเนาะอันนี้คือขั้นแรกนะครับ เก้าเจ็ดห้าสาม เจ็ดห้าก็งามเก้าห้าก็งามเก้าสามเจ็ดสาม ห้าสามมีครบหมดทุกตัวเลยครับหมุนเอาเด้อครับเด้อหมุนเอาแล้วก็ จับคู่เอานะครับเนาะ คันแรกผ่านไปครับผม คันที่สองครับเป็นรถดับเพลิงครับ คันที่สองเป็นรถดับเพลิง ชัดแห้งครับเลข นี่ครับ เก้าหนึ่งหนึ่งครับผม เก้าหนึ่งหนึ่ง บ่าวหน่องเบิ้งทุกจุดแล้ว บ่มีเลขครับ มีแต่ตัวนี้ละ นี่ครับ เก้าหนึ่งหนึ่ง เบิ่งไว้เด้อครับเด้อ เก้าหนึ่งหนึ่ง นี่คือคันที่สองครับผม คันที่สามจะเป็นเทรลเลอร์ จะเป็นเทรลเลอร์กับรถตักดิน นะครับเนาะ นี่ครับรถเทรลเลอร์กับรถตักดินเดี๋ยวเลขที่อยู่ในรถตักดินครับ เลขอยู่ในรถตักดิน เห็นไหมครับ นี่เห็นไหม สามหกศูนย์ครับ สามหกศูนย์ เลขนี่จะตรงงามๆเลย สามหกศูนย์ครับคันนี้คือกันครับคันนี้ก็สามหกศูนย์นี่ครับ สามหกศูนย์บนเนี่ยเลยเนาะครับเนาะ อิหยังก็เกิดขึ้นได้เบิดเด้แม่นบ่ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่ที่โชคและดวงละ ก็ลองคิดพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อเลขรถสามคัน ของตาไคที่จะเอามาถวาย บ่าวหน่องจะถวายตอนมือ ที่บ่าวหน่องจะขอตองวดนะครับเนาะบ่าวหน่องจะถวายตอน มือตองวด ขอตองวดครับแต่ว่ามอเตอร์ไซค์บ่มีเลขครับเบิ่งแล้วบ่มีเลข งวดนี้ก็ ลองคิดพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อเอาเบิ่งอีกรอบหนึงครับ เดี๋ยวบ่าวหน่องสิสรุปเลขอีกเทื่อนึง สามหกศูนย์ สามหกศูนย์ครับ สามหกศูนย์ คันสีแดง เก้าหนึ่งหนึ่ง เก้าหนึ่งหนึ่ง เลขงวดนี้ สิมาเบิ่นบ่คือ บ่แน่เด้เนาะ เก้าหนึ่งหนึ่งครับ แล้วก็อีกหนึ่งคัน ก็คือ เก้า เจ็ดห้าสาม เก้าเจ็ดห้าสามมีแต่คัน เลขงามๆเลย มีแต่คันเลขงามๆเลยเนาะครับเนาะ ลองนะครับเด้อลองคิดพิจารณาเบิ่งงวดวันที่ สองพฤษภาหกเจ็ดครับผมเห็นกันชัดแล้วนะครับเนาะ เลขมีแต่ตัวงามๆนะครับ เลขชุดเก่าก็ยังงามอยู่เด้ เก้าเก้าศูนย์นี่ เก้าเก้าศูนย์นี่เลขรถตะไคร่ออกไปแล้ว เก้าศูนย์นะครับเนาะเหลือเก้าเก้ายังไม่ทันออกเหลือเก้าเก้ายังไม่ทันออก แต่คันนี้ก็บ่มีเลขครับ นี่ครับเลขที่บ่าวหน่องให้ต่องวดไว้ก็คือ หนึ่งเก้าแปดกับหนึ่งเจ็ดนี่ครับ นี่หนึ่งเก้าแปดกับหนึ่งเจ็ด อันนี้คือเลขต่องวดของบ่าวหน่องที่บ่าวหน่องให้ไว้นี่นะครับเนาะเลขรถตะไคร่นี่แหละครับ เลขรถตะไคร่นี่แหละ เก้าหนึ่งก็สวยเลยครับเก้าหนึ่งมันก็มาตรงกับมาตรงกับคันแดงเนาะ คันแดงครับ คันแดงคันนี้ก็คันแดงเก้าหนึ่งหนึ่งก็คันแดง คันนี้ก็คันแดงครับ หนึ่งแปดก็ได้หนึ่งเก้าก็ได้หนึ่งเจ็ดก็ได้ นี่รถนี่รถคันนี้ออกทั้งบนทั้งล่างเลยเด้ แม่นบ่งวดที่แล้ว เจ็ดเก้า เจ็ดเก้า เก้าแปด เหลือหนึ่งครับหนึ่งยังบ่ทันออกนะครับเนาะเหลือหนึ่งยังบ่ทันออกก็ลองคิดพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ เพื่อตาไคร่เพิ่นให้โชคอีกเนาะครับเนาะ ลองเบิ่งนะครับเด้อ อย่างใดก็ขอให้ทุกคน จงโชคดีครับ ตาไคร่บ้านบ่าวหน่องครับ มอบโชคให้ทุกคนคือเก่าเลขถูกเพิ่นสองสี่แปด เลขถูกเพิ่นสองสี่แปด จังใดก็ลอง คิดพิจารณามันครับเด้อ เก้า เจ็ด ห้าสาม เก้าหนึ่งหนึ่ง สามหกศูนย์ รถคันเก่าเก้าเก้าศูนย์ แล้วก็หนึ่งแปดเก้าแล้วก็ หนึ่งเจ็ด ก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีงวดวันที่สองพฤษภาหกเจ็ดคิดที่ไหนก็ให้สมหวังดังปรารถนาสุขสุขคนนะครับเนาะ สาธุสาธุนี่ครับ รถตาไข่ ก็ขอให้ทุกคนโชคดี สวัสดีครับ